ดีเบตเมื่อคืนนี้ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นไปอย่างยากที่จะคุมเกมตามกติกาและแทบจะตลอดช่วง90นาที แต่ละอส่านผ้นผู้่านผู่านผาน้่านผูม่าน้านม่านมา้มามท่า่าะผนผ้่นผปม่านผู้น่านผู้นผู้านม่างผานผ้่าม่างผู้มานผมท่าน่านผู้านผู้านผานผู้ทานผั้าน้่านผู้านผู้ช่ารผ่อนานผู่า้ผู้านา รวมถึงความตึงเครียดในสังคมและเรื่องเชื้อชาติสีผิวนอกจากนี้ยังมีเรื่องความมั่นใจในกระบวนการการเลือกตั้งด้วยนะครับ I got when rid I, of the individual mandate, which was a that big chunk of Obamacare. That is absolutely a big uh, effect of Mr. Obamacare. President, I got rid of it. Like and to, we will protect Mr. people. I'm the moderator of this debate, and I would like you to let me ask my question, and then you can answer. Go ahead. Right. In the first in Cleveland, Ohio. ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกเตือนบ่อยครั้งโดยพิธีกรคริสวอลเลซให้ทำตามกฎห้ามพูดแทรกเมื่อฝ่ายตรงข้ามแสดงทัศนะในหัวข้อที่พิธีกรเปิดประเด็นด้วยคำถามแต่ละช่วงของการอภิปรายหัวข้อต่างๆนั้นมีการถกเถียงและแย่งพูดกัน นอกจากนี้ยังเกิดการโจมตีด้วยคำพูดถากถางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมม์นั้นถูกโจไบเดนเรียกว่าเป็นตัวตลกและเป็นประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกันขณะที่ทรัมป์กล่าวสบประมาสติปัญญาและผลงานของไบเดน สื่อสารัตหลายแห่งรายงานว่าคณะกรรมการจัดการโต้อภิปรายของตัวแทนลงชิงตำแหน่งผู้นำสารัฐกำลังที่จะพิจารณาเปลี่ยนกฎด,ดิเบตนะครับในวันพุธคณะกรรมการจัดดิเบตกล่าวว่าหลังจากที่การโต้อภิปรายเมื่อคืนนี้พบว่าควรมีการเพิ่มกฎให้เกิดการแบ่งช่วงที่ชัดเจนและให้การแสดงทัศนะของแต่ละฝ่ายนั้นเกิดขึ้นอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น คณะกรรมการกล่าวด้วยว่าจะพิจรารณาการเปลี่ยนแปลงอย่างระม,มัดระวังและจะมีะแถลงกฎใหม่ๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาไม่ช้านี้นะครับตามตารางการดีเบตในสัปดาห์หน้าวันที่7ตุลาคมจะมีการโต้อภิปรายระหว่างผู้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคือรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ที่จะลงคู่กับทรัมป์ในสมัยที่2และสวอวแมราเฮริสที่จะลงคู่กับโจไบเดนส่วนทรัมป์และไบเดนนั้นมีกำหนด ขึ้นเวทีดีเบตกันอีกสองครั้งในวันที่15และ22ตุลาคมก่อนวันเลือกตั้ง3ามพฤศจิกายนยนี้นะครับ